สวัสดีค่ะ ออกเดินสายอีกวันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเอ้ย ฝนตกลิ้นปล่อยๆเด้อพี่น้อง
อาจจะเป็นหวัดนี่
สิไปหาออกยืนยืดเสียนในป่าพี่น้องเอ้ย พ่อเฮ็ดมั่งเดินออกกำลังกายมั่งพี่น้องหันใจยิ้มๆ ตอนนี้หันใจติดขัดนะคะ ประเทศ Norway มึงพี่น้องรถบ่มีจ้าคัน ตอนนี้เขาเที่ยงกันได้พี่น้อง11 โมงกว่าได้พี่น้องเมืองถนนบ้านเพิ่น รถบ่ค่อยมีพี่น้องค่ะจะเข้าเที่ยงนะคะ โชเฟอร์คนสวยนะคะ มาดามโคราชนะคะ
คนเดิม
พี่น้องใจดีใจดีมาดามอาศัยไปน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งเมารถทั้งอยากไป โซเฟอร์รู้ใจอยู่ก็เลยไปน้ำเพิ่นพี่น้อง ได้นั่งหน้าตลอดก็เลยไข้แน่ นั่งหลังกับเมาตลอด เชยหลาย มาอยู่แตะว่ากวงจะว่าไก่พี่น้องเอ้ยเมารถเมาเครื่องบินเมารถ ดูนะคะ ทุ่งนาแล้วนะคะ ทุ่งนาแล้วนะคะ เออเริ่มสังเกตเบื้องเรามา ไม่เคยมาทางนี้มาก่อนนะเนี่ย
อ๋อ มันก็ไกลอยู่นะ <laughs> ความไกลแต่
เออ เมื่อกี้พี่ลืมสังเกตเมื่อกี้โลด้าใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ตรงเลยหรือเราเลี้ยววันเทาสั้น
ตรงเลย
เส้นวันเทาสั้นเนาะ
ใช่ แต่ถ้าเลี้ยวทางนี้อ่ะจะไปฟาร์มเอที่
อ๋อโลด้าจะไปแฟนกับตา
ใช่นั่นแหละแล้วมันจะมีทางแยกลงไปฟาร์ม
เอ้าตรงนี้เหมือนพี่ได้มาอยู่เนี่ย
เมื่อก่อน
วันนั้นป๋าหัน พามาเติมน้ำมันตรงนี้ วันที่
อืม
ไปตรวจ นม โรงพยาบาล
จ้ะ
อ๋อแล้วเราทะลุตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม
พี่นาพี่นาสมัยก่อนพี่นากับกนุษแกก็อยู่ตรงนี้เนาะ
เนาะ
แถวโบสถ์อ่ะสมัยก่อน
อ๋ออ๋อไม่พี่ไม่เคยรู้จัก อ๋อบ้านอิ บ้านปู่อิทางนี้ใช่ไหม
บ้านปู่อยู่เลยมาอยู่ตรงเลม่านั่นแหละด้านหลังเลม่า
เหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้วตรงนี้เราก็เลี้ยวไปอย่างนี้เหรอ
ตรงนี้วงเวียนเลยวงเวียนไปเลี้ยวเข้าป่านู่น
อ๋อแต่นั้น ก็เหมือนอยู่โลได้จริงจริงโอ้ จนนี่อยู่ทางนี้เหรอเมื่อก่อนบ้านจนนี่ใช่ไหมเออวันนั้นป๋าก็เลี้ยวตรงนี้แหละแต่ เราไม่รู้ลงวงเวียนไหน มุ้ยมันเยอะวงเวียนแบบนี้มันยากอ่ะ
จ้ะ
มันจำไม่ได้ โอ้แสดงว่า วันนั้นป๋าก็ขึ้นตรงนี้เลยเหมือนกันแกมาจากเอเซกอ่ะ
จ้ะ
พี่เก่งนะเนี่ย อ๋ออันนี้เอเซกลงข้างล่างเหรอ ถ้าเป็นลูกศรแบบนี้คือข้างล่างใช่ไหม
ลงมาถูกไหมเนี่ย
พี่ดูไม่เป็นอ่ะ พี่เก่งนะเนี่ยที่ว่าพูดภาษาไม่ค่อยได้นะ ก็เหมือนได้เลยนะเนี่ยทำใบขับขี่เนี่ย แล้วอย่างนี้เขตไหนอีไหนพวกเนี้ยเขตไหนเนี่ย
เขตโลดได้
อ๋อ
มันยังอยู่ในโลดได้
อ๋อโลด้ามันก็เหมือนไกลเหมือนลิเก้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่มันเป็นป่าไงพี่
พี่น้องเอ้ยถึงหลังนี่ละ นี่ไปไหนก็ไปถูกหมดนะเนี่ย
โอ้ยเมื่อก่อน จำไม่ได้เหมือนกันขนาดว่าขับ
เออ
รถนะพาเพื่อนมาเก็บเอ้าไล่เจ้าของอยู่ไหนจำไม่ได้เพราะว่างงตรงวงเวียนไงพี่
เออ
แต่
ไม่แบบว่า
คราวนี้พอมาบ่อยๆเมื่อก่อนมา
ไม่แบบว่ายี่จะจำเอาถนนหรือ
จำถนน
จำความคิดตัวเอง
จำถนนจำเส้นอะว่ามันเข้าตรงไหนเข้าตรงไหน
อ๋อแล้วเคยหลงบ้างไหม
บางทีมันก็หลง หลงพี่เพราะเมื่อก่อนมาเมื่อไรส่วนมากจอนนี่จะเป็นคนขับไงแล้วหนู
อืมนะพี่
ไม่ได้สนใจดูทางนะเพราะว่าผัวขับก็ นั่งมาไม่ได้จำมา
พากันขับรถมาเสียงกันเบิ่งพี่น้องฝนตกไปปล่อยๆนะคะ อืม มันก็เหมือนอยู่ในติดบ้านคุณเลยนั่นเนี่ยเนาะฟาร์มเนาะ
อยู่ไหมอยู่มันลึกไปอีกพี่ในป่าเลย
อืม นั่นแหละก็คือตรงนี้มันไม่ใช่ป่าไง <laughs> มันเป็นบ้านคนไง
ตอนนี้เป็นบ้านคนไปแล้วแล้วไปป่าเลย
<laughs> นั่นเออนั่นก็คือ ดูนะคะ พี่น้องบ่เคยมาสินี่จ้าเทียก็เลยอยากถ่ายวิดีโอเบิ่งพี่น้องโอ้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  เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่รู้จักดอกพี่น้องเบิ่งงามอยู่นะพี่น้องป่าก็หลายนะเนี่ยเนาะป่าบ้านคนอย่างนี้เหมือนจะมีเห็ดเลยเนาะ พี่น้อง
เห็ดอะเยอะอยู่พี่แต่ว่าพวกไอ้
อืม
พวกโปแลนด์ก็เยอะ
สวยงามอยู่นะเนี่ย รถมันวิ่งได้กี่คันเนี่ย
สองคันสวนกันได้
สวนกันได้ไหม
แอบแอบได้
พี่น้องเบิ่งวิวงามงามพี่น้อง โอ้อันนี้ป่าแอปเปิลเขาเลยเนี่ย
ป่าแอปเปิ้ล
เพิ่งปลูกหรือเพิ่งปลูกกันเนาะ
จ้ะ
เล็กๆอยู่ ข้างทางอยู่โอ้
โอ้ไม่เพิ่งปลูกว่ามันผ่านบ้านไอ
มันเหมือนต้นเล็กๆอยู่
อ๋ออ๋ออันนี้เพิ่งปลูกอันนั้น
อ๋อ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 ใช่ว่ามีโอ้เป็นฟาร์มแอปเปิลคือกันพี่น้อง
จำผิดอันนี้ซื้อ
เป็นฟาร์มแอปเปิลอยู่ พี่น้องฟาร์มแอปเปิลอยู่ข้างทาง โอ้แอปเปิลเขางานของมันมีเขาคงจ้างเหมือนกันอะเนาะ
จ้ะ
เมื่อก่อนเรานึกว่า
กั้นรั้ว ง่าย
โอ้มีทะเลมีน้ำนี่ที่อิไทยน้ำมีน้ำนี่บ่
จ้ะน้ำนี่แหละ
โอ้พี่น้องมึงพี่น้องน้ำน้องน้ำแล้วพี่น้อง ขับรถย่างโก้เขาป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเถอะ เบิ่งพี่น้องมีความสุขครับ ขับรถย่างโก้ขับรถจากกัวเขาป้าเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ชีวิต มันแตกต่างกับประเทศไทยค่ะกับพี่น้องเมืองนอนก็ได้ ประเทศไทยปิกอัพก็ยังหายาก
ขึ้นเขา
<laughs> โอ้ยมันงามแต่พี่น้องวิวนะเมืองพี่น้อง อันนี้เวลาคนมาเล่นได้ไหมหรือไม่ได้
ได้ อันนี้คือน้ำที่ใช้ ดื่มใช้กินที่เขาไปกรอง
เหรอ อ๋อมัน
ใช่
เหรอ
เขาขับเรือขับอะไรตกปลาอย่างใช่อันนี้น้ำที่เขาใช้ดื่ม
ไม่น่าดูมันสะอาดสะอ้าน
เขาไปกรอง
อ่ะ ถ้าเป็นรถสองคันสวนกันแบบนี้ทำไงล่ะ
ก็แอบแอบถนน
อ๋อที่ดูแบบนี้เหมือนรถเราใหญ่เหมือนเต็มถนนเลยไง
ได้อยู่ถ้าสมมติ อ๋อไม่มีใคร
<laughs>
แอบแอบ แต่ถ้าเขาเห็นเราเขาก็อาจจะแบบ
โชเฟอร์ขับรถอย่างดีเลยนะคะ เนาะ
จอดตรงทางกว้างๆแล้วก็
บางทีรถเราคันใหญ่นะเขาคงจอดให้เราแหละ โอเคนะคะขอบคุณนะคะน้องอิทโชเฟอร์คนสวยนะคะ
มันก็มี
คนสวยใจดีนะคะบ๊ายบาย